สวัสดีครับ ผมนายณภัทร ตันติแก้วประโยชน์ ห้อง ม สี่ทับสาม เลขที่ ยี่สิบ คลิปนี้จะมาทำกิจกรรมการสร้าง DNA RECOMBINANT เชิญรับชมรับฟังครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ขั้นตอนการทำกิจกรรม แต่ถ้าไม่มีเอนไซม์อีโคไล สามารถใช้เอนไซม์ พี เอส ที วัน แทนได้ เนื่องจากลำดับเบสของพลาสมิดและสาย DNA มีลำดับจดจำ และตำแหน่งตัดของเอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดนี้ แบคทีเรียบางเซลล์ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะ เนื่องจากไม่ได้รับพลาสมิดที่มียีนต้านยาปฏิชีวนะ จำนวนเซลล์แบคทีเรียที่เจริญเติบโตจากอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลินนั้น จะขึ้นอยู่กับการสุ่มของเราว่าจะมีพลาสมิดที่มียีนแทรกและไม่มียีนแทรกเท่าใด
March winds and April showers make way the moon and you. March winds and April.